สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน YouTube BoonHealthy Channel ครอบครัวรักสุขภาพคลับคนรักสุขภาพครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC และท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้เพื่อความผ่อนคลายสบายใจ
Let's go.
วันนี้ได้นำดอกไม้สีสันสดใสสวยงามมาฝากเพื่อนๆ FC และท่านผู้ชมทุกท่านให้ได้รับชมรับฟังเพื่อความเพลิดเพลินผ่อนคลายสบายใจนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับ BoonHealthy ได้นำภาพบรรยากาศต้นพรมญี่ปุ่นนะครับที่ปลูกไว้ที่บ้านอยู่ในบุญนะครับ ซึ่งกำลังออกดอกสีแดงส้ม สวยงามมากครับทุกคน จริงๆแล้วพรมญี่ปุ่นมีหลายสายพันธุ์นะครับ แต่วันนี้ BoonHealthy ได้นำมาให้ชมเพียงสายพันธุ์เดียวที่ปลูกไว้ที่บ้านอยู่ในบุญนะครับ เป็นพรมญี่ปุ่น หรือพรมกำมะหยี่ที่มีลักษณะใบย่น สีน้ำตาลแดง เส้นใบสีเทาเงิน ดอกสีแดงส้มรูปกรวย ปลูกง่ายชอบดินร่วนซุยชุ่มๆ ทั้งในร่มหรือกลางแจ้งก็ได้ครับ รดน้ำเพียงสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งเองครับทุกคน จากการทดลองปลูกวางไว้ต่างมุมของบ้านนะครับ บางมุมใบใหญ่สวยงามหนา บางมุมใบเล็กเรียว สวยครับ แตกต่างกันตามสภาพอากาศหรือว่าแสงที่เขาได้รับครับ ไม่น่าเชื่อครับทุกคน พรมญี่ปุ่นเป็นพืชในท้องถิ่นโคลอมเบีย เวเนซุเอลา และบราซิลครับทุกคน น่าสนใจจังเลย แล้วใครนำมาปลูกในประเทศไทยครับ อยากรู้จังเลย เพื่อนๆ FC หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดมีข้อมูลบอกกันได้นะครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆจากเว็บวิกิพีเดียนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน